เรียกว่าเคมีเคใจดีมากสำหรับโยชิรินรดาค่ะที่เพิ่งปล่อยผลงานเพลงใหม่อย่างเพลงมาทำไมพร้อมได้พระเอกหนุ่มณณภัทรมาเป็นพระเอก MV ให้อีกด้วยค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ไปออกช่อง YouTube ก้อยเนตตี้ดีมจนทำเอาแฟนๆฟินจิกหมอนไปแล้วเพราะเคมีเข้ากันเข้ากันเหลือเกินค่ะงานนี้ค่ะแฟนๆแห่กรี๊ดกันสนั่นเพราะทั้งเสียงร้องและเคมีของโยชิและพี่ณนั้นดีมากจนอดไม่ได้ที่จะเชียร์ให้ทั้งคู่เป็นแฟนกันจริงๆค่ะอีกทั้งยังอยากให้ผู้จัดทำละครคู่กันสักเรื่องด้วยยกตัวอย่างเช่นใครก็ได้ค่ะผู้จัดท่านไหนก็ได้เห็นเคมีคู่นี้ไหมคะเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยอยากให้มีละครซีรีส์ที่เขาเล่นเป็นพระเอกนางเอกฟินๆนะคะฮือฟินมากเก่งมากเพลงน่ารักมากเห็นนะหอมแก้มด้วยนะใครจับแฟนกันมาแกล้งทำเป็นแฟนกันนะแม่บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าเป็นแฟนกันใช่ไหมและอีกจำนวนมากเลยล่ะค่ะ